ข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในเช้าวันนี้นะคะ ซึ่งก็พูดถึงในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือกันสักหน่อยค่ะก่อนที่จะพูดถึงในเรื่องของฟ้าฝนในบ้านเรานะคะซึ่งช่วงนี้ก็พี่น้องหลายท่านก็บ่นกันเข้ามาเยอะเลยในเรื่องของ ฝนแล้งในบ้านเราในปีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมภาคเหนือกันก่อนกันแล้วกันนะคะซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็มี เหตุการณ์เกี่ยวกับ สถานการณ์ทางภาคเหนือเนี่ยมีสอง สองเหตุการณ์ด้วยกันนะคะคุณผู้ฟังเมื่อวานนี้เนี่ยมีเหตุการณ์เกี่ยวกับดินสไลด์นะคะในพื้นที่ของอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งก็ เป็นเหตุที่ทำให้มีทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็ประชาชนสูญหายด้วยนะคะแล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะก็คือ ในเรื่องของ สถานการณ์น้ำท่วมนะคะซึ่ง เมื่อวานนี้นะคะในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะซึ่งก็ยังคงรุนแรงอยู่ค่ะแล้วก็ได้มีการระดมเจ้าหน้าที่จากทุกภาคส่วนให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่เลยนะคะหลังจากที่ทางมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติได้มีการเตือนในเรื่องของอำเภอเมืองเชียงรายนะคะแล้วก็อีกหลายๆอำเภอนะคะให้เก็บของขึ้นที่สูงชาร์จแบตเตอรี่มือถือนะคะแล้วก็แบตสำรองอุปกรณ์ส่องสว่างซึ่งก็ในอีกหกชั่วโมงข้างหน้านี้ระดับน้ำจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากที่มีการแจ้งเตือนกันไปหลายพื้นที่ค่ะก็เจอน้ำท่วมจนถึงหลังคาบ้านกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งก็ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะคะทางด้านของภาครัฐของเราก็ไม่ได้นิ่งดูดายค่ะมีการระดมความช่วยเหลือนะคะจากหลายๆหน่วยงานเรียกว่าทุกหน่วยงานเลยก็ว่าได้ค่ะในการที่จะ ลงไปติดตามนะคะให้การช่วยเหลือนะคะในเรื่องของ น้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือในครั้งนี้นะคะทางด้านของมหาดไทยค่ะเขาได้มีการติดตามการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในสองจังหวัดภาคเหนือนะคะทั้งเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็ย้ำในเรื่องของสถานการณ์ความสถานการณ์น้ำที่รุนแรงเร่งเข้าให้การช่วยเหลืออย่างรวดเร็วนะคะใช้ทุกกลไกเฝ้าระวังเหตุแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนทุกช่องทางอย่างรอบอย่างครอบคลุมเลยนะคะพร้อมที่จะรับมือนะคะซึ่งทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ได้ย้ำด้วยนะคะว่าสถานการณ์น้ำที่รุนแรงก็ขอให้ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าให้การช่วยเหลืออย่างรวดเร็วทั่วถึงนะคะทั้งในด้านของการดำรงชีพการดูแลความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะคะสภาพจิตใจของผู้ที่ได้รับผลกระทบเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่เพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้กลับมาดำเนินชีวิตได้โดยปกติโดยเร็วนะคะซึ่ง ใน ในวันนี้นะคะในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีนะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรก็จะได้มีการเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งก็จะมีกระทรวงมหาดไทยอยู่ด้วยนะคะเพื่อที่จะติดตามในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะซึ่งก็ ส่วนทางด้านของ รองนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มีการนำข้อมูลจากพื้นที่นะคะมานำเรียนให้ท่านนายกได้ทราบนะคะแล้วก็คาดว่าจะต้องขอการสนับสนุนจากท่านนายกรัฐมนตรีในหลายเรื่องเลยโดยเฉพาะในเรื่องของงบประมาณที่เป็นงบกลางที่จะต้องไปดำเนินการเยียวยาในพื้นที่ที่เกิดเหตุอุทกภัยในครั้งนี้อย่างรวดเร็วที่สุดนะคะทางด้านของกองทัพบกค่ะเขาก็ได้มีการสั่งการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดนะคะร่วมกับส่วนราชการฝ่ายปกครองกู้ภัยแล้วก็ภาคประชาชนติดตามสถานการณ์แล้วก็ให้เข้าให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยตั้งแต่เกิดเหตุอุทกภัยได้มีการจัดกำลังพลชุดกองร้อยช่วยเหลือประชาชนนำยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกลงพื้นที่ไปเร่งอพยพพี่น้องประชาชนตลอดจนขนย้ายสิ่งของที่สำคัญสำคัญไปยังพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็ออกจัดโรงครัวในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ทางจังหวัดได้จัดเตรียมไว้ด้วยพร้อมทั้งช่วยดูแลผู้ประสบภัยนะคะประชาชนที่ประสบภัยพิบัตินะคะก็ยังคงติดค้างกันอยู่ที่ยังคงติดค้างกันอยู่ในบ้านเรือนนะคะ สามารถที่จะแจ้งจุดต่างๆนะคะอยู่ตามจุดต่างๆเนี่ยแจ้งไปได้เลยที่สายด่วนของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโทรหนึ่งเจ็ดแปดสี่ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงส่วนทางด้านของกองทัพเรือค่ะเขาได้มีการส่งชุดปฏิบัติการพิเศษหน่วยซิลนะคะเข้าสนับสนุนแล้วก็ช่วยวิกฤต ในครั้งนี้ด้วยนะคะช่วยวิกฤตน้ำท่วมที่เชียงรายในครั้งนี้ด้วย ส่วนทางด้านของพม.ค่ะ ทางด้านของพม.นะคะนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมถึงในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ที่ประสบภัยจากสถานการณ์น้ำท่วมหลายจุดในจังหวัดเชียงรายว่าตนเนี่ยก็ได้มีการสั่งสั่งการผ่านนายอนุกูลปีดแก้วนะคะปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะว่าในพื้นที่จังหวัดเชียงรายหรือจังหวัดใกล้เคียงกับพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยอย่างหนักนั้นกระทรวงพม.เขามีศูนย์สถานบ้าน นิคมต่างๆในพื้นที่ที่ดูแลเด็กเล็กผู้สูงอายุคนพิการราษฎรบนพื้นที่สูงแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสเหล่านี้ก็ขอให้เปิดพื้นที่ทั้งหมดทำความสะอาดแล้วก็เตรียมรองรับผู้ที่ประสบภัยให้สามารถมาพักพิงชั่วคราวในพื้นที่ของกระทรวงพม.ได้เพื่อที่จะเป็นพื้นที่ฉุกเฉินชั่วคราวก่อนหากมีปัญหาเร่งด่วนสามารถมาใช้สถานที่ซึ่งเป็นพื้นที่ของกระทรวงพม.นะคะโดยไม่คำนึงว่าเป็นหน่วยงานใดหรือแม้แต่ประชาชนทั่วไปหากมีความประสงค์ก็สามารถเข้ามาใช้พื้นที่ของกระทรวงพม.ได้เช่นเดียวกันแล้วก็ย้ำว่าถ้าหากว่ามีเรื่องเร่งด่วนฉุกเฉินเรามีสายด่วนพม.โทรหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ของศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนโดยแจ้งขอความช่วยเหลือได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะคะซึ่งหลายภาคส่วนเนี่ยก็เข้ามาช่วยเหลือกันนะคะในเรื่องของศูนย์ ที่จะเปิดให้ได้มีการพักพิงชั่วคราวอย่างทางด้านของ กระทรวงอวนะคะกระทรวงอวเนี่ยนางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมก็ได้บอกนะคะว่าจากสถานการณ์น้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากนะคะในหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายนะคะในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยก็ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างมากสั่งการให้หน่วยงานในกระทรวงของอวเร่งระดมความช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยโดยด่วนเช่นเดียวกันค่ะผ่านศูนย์ปฏิบัติการสถานการณ์น้ำท่วมอวเพื่อประชาชนที่จัดตั้งขึ้นโดยขณะนี้ก็ได้มีการประสานมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายซึ่งเป็นหน่วยงานส่วนหน้าในพื้นที่ได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนทางการเปิดจุดรับผู้ประสบภัยให้มาพักพิงเป็นการชั่วคราวนำรถหกล้อพร้อมกับบุคลากรของมหาวิทยาลัยไปช่วยขนย้ายข้าวของของผู้ป่วยนำรถกระบะโฟร์วีลไปช่วยขนย้ายผู้ป่วยติดเตียงจากสถานพยาบาลในพื้นที่ที่ประสบภัยด้วยนะคะแล้วก็ยังได้มีการเปิดพื้นที่ภายในมหาวิทยาลัยให้ประชาชนเนี่ยนำรถมาจอดในพื้นที่ได้นำอาหารน้ำดื่มของใช้ที่จำเป็นไปมอบให้กับผู้ประสบภัยพร้อมกับเปิดศูนย์รับบริจาคทั้งจตุปัจจัยแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อเป็นสื่อกลางนำไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนนะคะที่ยังรอความช่วยเหลืออยู่ด้วยนั่นเองนะคะนอกจากนี้ก็จะมีการนำโดรนลำเลียงถุงยังชีพไปมอบให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่ที่เข้าถึงยากนะคะในวันที่ สิบสาม กันยายนค่ะที่ศูนย์ปฏิบัติการอวเพื่อประชาชนจะมีการปล่อยรถคาราวานลำเลียงสิ่งของไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะรวมถึงพื้นที่อื่นๆที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะ ทางสภากาชาดไทยค่ะคุณผู้ฟังก็ได้มีการเชิญชวนนะคะออกมาเชิญชวนนะคะร่วมให้การสนับสนุนและก็ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอแม่สายด้วยการบริจาคข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มนะคะแล้วก็วัตถุดิบเพื่อประกอบอาหารนะได้ที่สำนักงานกิ่งกาชาดอำเภอแม่สายสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กิ่งกาชาดอำเภอแม่สายโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก สอง ศูนย์ เก้า ห้า นะคะส่วนกรณีที่ต้องการร่วมช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยท่านสามารถบริจาคกับสภากาชาดไทยหรือ บริจาคผ่านผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสภากาชาดไทยชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี ศูนย์ สี่ ห้า สาม ศูนย์ สี่ หก สาม เจ็ด ศูนย์ ค่ะสามารถลดหย่อนภาษีได้สองเท่าเลยนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมให้การสนับสนุนช่วยเหลือแล้วก็บริจาคนะคะเป็นเงินเพื่อที่จะช่วยเหลือสำหรับ เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็สามารถบริจาคไปได้ที่สภากาชาดไทยค่ะ แต่ในช่วงของสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้นะคะคุณผู้ฟังน้ำท่วมแค่ไหนก็ยังพ่ายต่อน้ำใจของพี่น้องในพื้นที่นะคะเมื่อมีโรงแรมชื่อดังหลายแห่งค่ะคุณผู้ฟังเขาได้มีการ เปิดนะคะประกาศนะคะให้ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยเข้ามาพักฟรีในโรงแรมนะคะซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็เห็นมีหลายโรงแรมเลยนะคะอย่างโรงแรม The Hug Hotel เชียงรายค่ะเขาได้มีการประกาศแล้วก็ฝากแชร์ไปยังผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายว่าเนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดเชียงรายโรงแรม The Hug เชียงรายนะคะเขาได้มีการ เปิดรับครอบครัวผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมที่มีคนชราและเด็กเข้าพักที่โรงแรมนะคะได้ในวันที่สิบเอ็ดและวันที่สิบสองกันยายนพร้อมมีอาหารเช้าให้กินฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะทางด้านของโรงแรมศิลามณีรีสอร์ทแม่สายเชียงรายก็เปิดห้องประชุมนะคะสำหรับ เปิดห้องประชุมให้สำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางโรงแรมนะคะก็จัดหาที่พักให้โดยผู้ประสบภัยสามารถเข้าพักได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะทางศูนย์ ห้า สาม หก หก แปด สาม ศูนย์ หนึ่งนะคะแล้วก็ศูนย์ ห้า สาม หก หก แปด สาม ศูนย์ สามค่ะส่วนทางด้านของท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายค่ะจัดที่พักพิงและที่จอดรถให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางนี้นะคะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นั่นเองนะคะซึ่งก็พวกเราทุกคนก็ส่งกำลังใจนะคะไปให้พี่น้องในพื้นที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็ภาคเหนือนะคะในทุกๆพื้นที่นะคะที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะคะรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทุกๆคนค่ะ ให้ผ่านสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ในครั้งนี้ไปให้ได้ด้วยนะคะแล้วก็ติดตามในส่วนของข่าวสารสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะคะจากทาง เฟซบุ๊ก แล้วก็เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานั่นเองค่ะ